ชัดไหม นี่น้องเดียวอยู่ไหนอะ
เดียวอยู่ที่บ้านเกื้อครับ อยู่กับเกื้อ
ใช่ครับเฮียอี้ ไม่ต้องเป็นห่วงคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเกื้อดูแลเอง
น้องเดียววันนี้เฮียกลับดึกหน่อยนะ เฮียมาคุยธุระกับไอเหรียญที่เพนทากอนนะ
ธุระเชี่ยอะไรของมึง มึงกลับบ้านไปหาคนเดียวได้แล้ว ตอนนี้กูอยากกลับบ้านแล้ว คิดถึงหนูเกื้อ
เกื้อก็คิดถึงเฮียครับ
หนูเกื้อ คิดถึงเหมือนกันครับ
พอเลยมึงไปบอกคิดถึงกันที่อื่นไปกูจะคุยกับน้องเดียว
มีอะไรอีกหรือเปล่าครับเฮีย
เดี๋ยวเฮียให้คนไปรับนะอีก2 ชั่วโมงโอเคไหม
เดี๋ยวกลับบ้านเองได้ครับเฮีย
ไม่ได้ดึกแล้วอันตรายด้วย หรือว่าจะให้เฮียไปรับ
งั้นให้คนมารับก็ได้ครับ
คืนนี้นอนค้างที่นี่ดีเดียว
ไม่อนุญาตเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะน้องเดียว
ครับเฮีย คุยธุระกับเฮียเหลียนให้สนุกนะครับ เจอกันที่บ้านนะครับเฮีย บ๊ายบายครับ